大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หก วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 闯 chuǎng อยู่ใน เอช เอส เค ห้า เป็นคำกริยาแปลว่า พุ่ง บุก หรือ ฝ่า โดยไม่ได้รับอนุญาต เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 这是我的房间，你怎么闯进来了？这是我的房间，你怎么闯进来了？นี่คือห้องของฉัน ทำไมคุณถึงบุกเข้ามาล่ะ และตัวอย่างที่สอง这里是女厕所，你不能这样闯进来。这里是女厕所，你不能这样闯进来。ที่นี่คือห้องน้ำหญิง คุณบุกเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หก วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน